นะครับหลายคนเข้าใจผิดนะเข้าใจว่ารถยูโร5เนี่ยต้องเติมน้ำยา AdBlue นะครับรถที่ไม่เติม AdBlue เนี่ยจะเรียกว่ายูโร5ได้ยังไงนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันเลยนะว่าในเรื่องของการเติมกับไม่เติมเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับคือมันเป็นมาตรฐานที่ทางภาครัฐเนี่ยกำหนดมานะครับเขาไม่ได้สนใจหรอกครับว่าเทคโนโลยีของเครื่องยนต์เทคโนโลยีของบริษัท เทคโนโลยีของผู้ผลิตรถเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคุณจะเติมหรือว่าคุณจะไม่เติมเนี่ยแล้วแต่คุณเลยนะขอแค่ว่ารถเนี่ยผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร5ตามที่เขากำหนดเท่านั้นเองนะครับอย่าง Isuzu เนี่ยข้อดีก็คือไม่ต้องเติมน้ำยา AdBlue นะครับแต่ว่าผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร5เขาก็เรียกว่ายูโร5นะครับถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะเขาเลือกที่จะเติมน้ำยา AdBlue นะครับเพื่อที่จะผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร5ก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดนะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการเติมน้ำยา AdBlue กับไม่เติมเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับว่าจะเป็นยูโร5หรือไม่เป็นนะครับบางคันนะคุณอาจจะเอารถเครื่องยนต์ยูโร1ยูโร2หรือว่ายูโร3อะไรก็ได้